สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ My Dear Journey ค่ะ เดี๋ยววันนี้กวางจะมาอัปเดตพลังงานให้กับเพื่อนๆ ประจำสัปดาห์หน้าที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ กวางก็จะเน้นไปที่พลังงานโดยรวมของเพื่อนๆ การงานการเงิน แล้วก็ความรักความสัมพันธ์แบบคร่าวๆ โดยที่เราจะไม่แบ่งสถานะเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่พลังงานโดยรวมของเพื่อนๆในช่วงสัปดาห์หน้านะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ขอดูตัวดวงของเพื่อนๆในช่วงสัปดาห์ที่กำลังจะถึงนี้เนี่ยค่ะ ว้าว โอเค เพื่อนๆได้คิงถ้วย 6 เหรียญ ไนท์ถือไม้เท้า The World แล้วก็ 8 คทา เป็นพลังงานในด้านบวกมากๆ คือทั้ง2ราศีที่กวางเปิดมานะ มีแต่พลังงานดีๆทั้งนั้นเลย โอเค กวางว่าในจังหวะสัปดาห์หน้าเนี่ย มันจะเป็นจังหวะที่เพื่อนๆรู้สึกว่าเรามีความนิ่งมากขึ้นในอารมณ์ ในเรื่องของภาวะจิตใจของเราเนี่ย เพื่อนๆได้คิงถ้วย คิงถ้วยคือคนที่เรามีความ maturity หรือมีความผู้ใหญ่ทางอารมณ์ เขาเรียกว่าไงดีนะ เราจะมีความมั่นคงทางอารมณ์สูงมากๆ เหมือนคนที่มี EQ สูงอะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากวางว่าสถานการณ์รอบตัวเพื่อนๆอะอาจจะยังมีปัญหาเหมือนเดิม งานก็อาจจะยังเป็นงานเดิมๆนั่นแหละ ครอบครัวก็ยังอยู่กับครอบครัวเดิมๆ ความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์เดิมๆ แต่เพื่อนๆจะ ไม่เอาสิ่งรอบข้างอะมามีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเรา เพราะฉะนั้นน่ะต่อให้เรื่องรอบตัวมันอาจจะยังมีปัญหาเหมือนเดิม แต่ปัญหาเหล่านั้นน่ะมันจะไม่สามารถมามีอิทธิพลกับเพื่อนๆได้อีกแล้ว เพราะว่าเห็นป่ะว่าตาคิงถ้วยคนเนี้ยนั่งอยู่ท่ามกลางมรสุมที่อยู่ข้างหลัง แต่เขายังนั่งอย่างสงบนิ่ง แล้วก็ใบหน้ามีอมยิ้มเล็กน้อย ก็รู้สึกว่าเพื่อนๆจะมีความรู้สึกว่าเรามีความสุขในสิ่งที่เราเป็น แล้วก็เรารู้สึกว่าเราสามารถตัดเสียงของรอบข้าง แล้วก็ ไม่เอาภาวะของรอบด้านน่ะมาทำให้เราแบบกระทบกระเทือนจิตใจเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าในช่วงจังหวะ นี้เพื่อนๆจะรู้สึกว่าในเรื่องของการเงินเราก็จะมีภาวะที่ดีขึ้น อะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราเคยไม่ได้รับความยุติธรรมในเรื่องของการงานการเงิน ก็รู้สึกว่าในช่วงจังหวะนี้มันก็จะเหมือนกับมันจะมีการ balance เงินได้ดีขึ้น หรือว่าไม่ว่าในเรื่องของรายรับและรายจ่ายเพื่อนๆจะรู้สึกว่าสถานการณ์ของการเงินโดยรวมของเราอะดีขึ้นเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเพื่อนๆจะมันจะเป็นจังหวะที่เรารู้สึกว่าเรามีความสนุกสนานในสิ่งที่เราทำไม่ว่าในสิ่งนั้นมันจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือเป็นเรื่องของงาน ก็รู้สึกว่าจังหวะนี้เพื่อนๆจะแบบเรามีความสุขเรา happy ในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ แล้วก็ เราจะรู้สึกว่าเรามี passion เห็นป่ะเห็นผู้หญิงคนนี้ป่ะคะคือแบบ ลองเล่นเต้นระบำอย่างสนุกสนาน คือไม่ว่าอะไรที่เพื่อนๆกำลังทำอ่ะเพื่อนๆกำลังทำมันอย่างสนุก แล้วก็เราไม่มีพลังงานด้านลบอยู่ในตัวเลยถึงแม้ว่ามันอาจจะเสี่ยงบ้างมันอาจจะแต่เพื่อนๆจะไม่กลัวที่จะทำในสิ่งที่เราอยากทำแล้วก็มันเหมือนกับว่าในช่วงนี้เห็นป่ะคือพลังงานมันดีมากๆมันเหมือนกับว่าเพื่อนๆจะได้รับข่าวดี อาจจะเป็นแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ อาจจะเป็นข่าวดีในเรื่องของการงานการเงินก็ได้ในสำหรับบางท่านบางคน หรือบางคนอาจจะเป็นในเรื่องข่าวดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อาจจะได้รับการติดต่อมาจากใครสักคนที่เราเฝ้ารอ แล้วก็สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เพื่อนๆรอคอย ไม่ว่าแต่ละคนอาจจะรอคอยเรื่องต่างกัน ซึ่งพอเพื่อนๆได้รับข่าวเนี่ย มันจะรู้สึกเหมือนกับว่า เฮ้ยทำไมเป็นช่วงเวลาที่ดีจังเลยอะมันเป็นช่วงเวลาที่เรารอคอย มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเติมเต็ม แล้วก็มันก็เลยทำให้เพื่อนๆรู้สึกว่าเรามีความ happy มีความสุข แล้วก็ในช่วงเนี้ย มันจะเป็นเหมือนกับว่ามันเป็นโชคชะตาฟ้าเปลี่ยน เพราะไพ่ The Wheel of Fortune คือ ตอนนี้มันเหมือนกับมันเป็นช่วงเวลาที่ มันฟ้าเปิดให้กับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภนะ เพราะว่าวงล้อแห่งโชคชะตา มันกำลังหมุนพาเพื่อนๆไปสู่จุดที่ step up ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องใดก็ตามของแต่ละคนมิติแตกต่างกันเนาะ เพื่อนๆจะรู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนี้มัน ในมิติต่างๆอ่ะมันพัฒนาขึ้น มันก้าวกระโดดขึ้น มันดีขึ้น มันเหมือนแบบ มันเป็นจังหวะที่เราได้ก้าวขึ้นไปในอีก step หนึ่งของชีวิต ประมาณนี้นะ เป็นภาพรวมโอเค เรามาเช็คกัน ในเรื่องของการงานการเงินแบบ ในรายละเอียดสิ ขอพลังงานในเรื่องการงานการเงินให้เพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภหน่อยค่ะ ว้าว เฮ้ยมันกำลังจะ น่าจะเป็นจังหวะที่เพื่อนๆทำงานหนักนะ โอเค เพื่อนๆได้ คิงไม้เท้า เด็กถือเหรียญ คิง <laughs> เหรียญ 10 ดาบ แล้วก็ King of King ดาบ เฮ้ย เพื่อนๆได้ไพ่เดี๋ยวนะ เพื่อนๆได้ไพ่ King 3ใบ ก็รู้สึกว่าในจังหวะเนี้ย พลังงานของ masculine หรือว่าความแบบ ความเด็ดเดี่ยว ความกล้าหาญ ความเป็นเพศชายของเพื่อนๆอาจจะมีสูงมาก ไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะ แต่ก็รู้สึกว่าจังหวะเนี้ยเพื่อนๆจะรู้สึกว่า เรารู้สึกว่าเรามีทั้งความหนักแน่นแล้วก็มั่นคงในเรื่องของการงาน ไอ้สิ่งที่เรากำลังทำเพื่อนๆจะแบบขมักเขม้น แล้วก็ทำมันอย่างมี passion คือกวางไม่แน่ใจนะ คือกวางไม่รู้หรอกว่าในแต่ละคนน่ะ การงานอาจจะแตกต่างกัน แต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรในการงานอาจจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ หรือว่าเป็นงานเดิม หรือแม้กระทั่งเป็นธุรกิจของเรา ก็รู้สึกว่าช่วงนี้เพื่อนๆจะรู้สึกว่าเรามีแรงบันดาลใจ เรามี passion ในการทำงาน แล้วเราก็ทุ่มเทมุ่งมั่นเต็มที่มากๆ แล้วเราก็มีความเด็ดเดี่ยวในการตัดสินใจด้วย ก็รู้สึกว่ามันเป็นจังหวะที่เพื่อนๆเหมือนกับอย่างเงี้ย มันเหมือนคนที่แบบโชะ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  มันไม่มีความลังเลใดๆในเรื่องของการงานการเงินเลย คือเรารู้สึกว่า แล้วก็รู้สึกว่าในช่วงนี้การเงินเพื่อนๆดีด้วย เพื่อนๆได้คิงเหรียญ คือภาวะการเงินของเรารู้สึกว่าเรามั่นคงมากขึ้น ไอสิ่งที่เราพยายามสร้างมาตอนนี้มันเริ่มเห็นผลแล้ว แล้วก็มันเหมือนกับว่ามันจะมีโอกาสใหม่ๆนะ แต่มันอาจจะไม่ได้ใหญ่โตมาก แต่ว่ามันจะมีโอกาสในเรื่องของการเงินใหม่ๆเข้ามา ทีนี้มันก็เหมือนกับว่าเพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันว่าโอกาสเนี้ยเพื่อนๆจะเปิดรับมันไหม แต่ก็รู้สึกว่าสถานการณ์โดยรวมตอนนี้ดีมาก แล้วก็อะไรก็ตามอ่ะที่มันเป็นสิ่งเก่าที่เราเคยทำหรือว่า มันเป็นสิ่งที่มันตอนนี้มันไม่ตอบโจทย์เราอีกแล้ว เพื่อนๆจะเดินหันหลังจากมา คือเห็นป่ะว่าไพ่10ดาบในเด็กเนี้ยมันไม่ใช่10ดาบแบบถูกดาบปักแล้วก็นอนตายนะ แต่มันเป็นการจบของสิ่งเก่าแล้วมันเหมือนกับเพื่อนๆน่ะเห็นแสงสว่างข้างหน้า เพราะว่าถ้าเป็นไพ่เนาะไพ่สีเหลืองจะเป็นไพ่บ่งบอกของความสดใส การก้าวไปสู่ความสดใส คือไพ่10ดาบของเด็กเนี้ยกำลังจะบอกว่าอะไรก็ตามที่เพื่อนๆเคยทำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จอะเพื่อนๆจะกล้าที่จะก้าวออกมาจากจุดนั้น แล้วก็ไปเริ่มทำในสิ่งที่มันตอบโจทย์เราได้มากกว่า ที่มันเติมเต็มเราได้มากกว่า โอเคในเรื่องของการงานการเงินดีมากๆเลยนะคะ โอเคเราไปเช็คพลังงานสุขภาพเพื่อนๆนิดนึงนะว่ามันมีอะไรน่าเป็นห่วงหรือเปล่านะคะ ขอพลังงานด้านสุขภาพให้เพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภหน่อยค่ะ ว้าว โอเค ในเรื่องสุขภาพนะ กวางมองว่าได้ไพ่เพื่อนๆได้ไพ่2ถ้วย10ดาบ แล้วก็ไพ่เดทกวางรู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆก่อนหน้านี้มันเคยมีปัญหาสุขภาพบางอย่าง อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของ อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะคะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นในเรื่องของแบบ อวัยวะที่สำคัญนะอาจจะเป็นในเรื่องของบางคนอาจจะมีภาวะในเรื่องของ เรื่องโรคหัวใจหรือว่าโรคที่มันเกี่ยวกับตับไตอะไรที่มันเกี่ยวกับภายในของเราค่ะก็รู้สึกว่าในช่วงจังหวะเนี้ยมันคืออาการต่างๆของเพื่อนๆน่ะจะเริ่มดีขึ้นหรือถ้าเกิดเพื่อนๆใครที่ไม่ได้มีภาวะเหล่านั้นเนี่ยก็มองว่าก็เพื่อนๆอาจจะระมัดระวังในเรื่องของการกินหรือว่าการใช้ชีวิตต่างๆเพราะว่าหรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเริ่มมีอาการอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเรารู้สึกไม่ดีหรือรู้สึกวิตกกังวลก็ลองไปหาคุณหมอให้เช็คได้นะแต่กวางมองว่า คือถ้าเกิดเพื่อนๆมีความรู้สึกวิตกกังวลว่าเราจะมีอาการอะไรที่มันมีความผิดปกติในร่างกายอ่ะก็ลองไปเช็คได้ค่ะแต่กวางรู้สึกว่าอาการเนี้ยมันก็ไม่น่าจะหนักหนามากแต่ว่ามันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีอาการเหล่านั้นอยู่เนี่ยกวางว่าในช่วงจังหวะเนี้ยอาการมันจะเริ่มดีขึ้นแล้วก็มันจะเริ่มทุเลาลง ประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ มาเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ขอพลังงานให้กับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หน่อยค่ะ ขอพลังงานความรักความสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หน่อย โอ้ เพื่อนๆได้ The Star 7เหรียญ เด็กกลับหัว 5ไม้เท้า แล้วก็ไพ่2เหรียญกลับหัว ถ้าสำหรับเป็นเด็กถือไม้เท้ากลับหัว ก็มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆน่ะ เคยลังเล หรือว่าเคยรู้สึก กล้ากล้ากลัวกลัว ที่จะดำเนินความสัมพันธ์กับใครสักคน หรือถ้ามันเคยมีปัญหากันมาแล้วเหมือนกับถ้ามันเงียบหายกันไป แล้วเราไม่แน่ใจว่าเราจะเข้าไปคุยกับเขาดีไหม หรือว่าเราจะเอายังไงดีวะ หรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใครที่แอบชอบใครอยู่ หรือว่าเรากำลังตัดสินใจว่าเราอยากที่จะ เหมือนแบบเดินหน้าความสัมพันธ์ดีไหม ก็รู้สึกว่าตอนนี้เพื่อนๆจะรู้สึกว่าเราเริ่มมีความหวังแล้วเราก็คิดว่า เออเรามันเหมือนกับเพื่อนๆรอมานานแล้วอะแล้วมันก็เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราควรจะทำอะไรสักอย่างได้แล้ว เพราะว่ามันมีไพ่เด็กกลับหัวเป็นไพ่ตรงกลาง ก็รู้สึกว่าอะไรก็ตามที่มันอาจจะเคยจบไป อาจจะเป็นจบจากการที่เราคุยกันแล้วอยู่ดีก็เงียบหายกันไป หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ทะเลาะกันแล้วมันก็เหมือนเงียบกันไป หรือแม้กระทั่งว่าเราเคยมีความสัมพันธ์แล้วมันเลิกกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มีความรู้สึกว่าเพื่อนๆจะอยากฟื้นคืนชีพความสัมพันธ์นั้นน่ะที่มันเคยจบไปหรือที่มันเคยห่างไปที่มันเคยแยกไปอ่ะกลับมาอีกครั้งนึงแล้วก็เพื่อนๆไอการที่เพื่อนๆอยากจะกลับไปเนี่ยก็ว่ามันจะมาพร้อมกับดราม่าบางอย่างอาจจะต้องก็อาจจะระมัดระวังไว้แล้วกันว่า คือแต่กวางว่าเพื่อนๆรู้อยู่แล้วนะว่าถ้าเกิดว่าจะกลับไปหาความสัมพันธ์เนี้ยหรือจะกลับไปปลุกความสัมพันธ์เนี้ยกลับมาใหม่อีกครั้งนึงอ่ะมันจะอาจจะมาพร้อมกับดราม่าบางอย่างซึ่งอาจจะเกิดจากตัวเราหรืออาจจะเกิดจากเขาก็ได้อันนี้กวางไม่ได้ขยายเนาะแต่กวางรู้สึกว่าเพื่อนๆรู้สึกว่าต่อให้มันจะมีดราม่าแต่เพื่อนๆยังรู้สึกว่าเราก็ยังมีความคาดหวังในความสัมพันธ์นี้อยู่มันเหมือนกับเพื่อนๆยังไม่ได้อยากที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปแล้วก็เหมือนกับอยากจะปลุกฟื้นคืนชีพมันมาใหม่อีกครั้งนึงหรือถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้มีพลังงานแบบนี้มันก็จะมีใครสักคนที่กำลังรู้สึกแบบนี้กับเพื่อนๆอยู่ถ้าเขาเงียบหายไปนานแล้วก็ว่าเขาก็อาจจะมีความรู้สึกว่า เขาอยากที่จะกลับมาปลุกความสัมพันธ์นี้มาอีกครั้งหนึ่งต่อให้เขาต้องมาต่อสู้ฝ่าฟันกับดราม่าที่มันกำลังจะเกิดขึ้น กับการที่เขาจะกลับมาแต่กวางว่าเขายังมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้นะแต่กวางก็ยังไม่เห็นไพ่ action นะคือหมายถึงว่าจะลงมือทำเลยไหมในช่วงจังหวะสัปดาห์หน้านี้ก็ไม่แน่ใจแต่มันเป็นพลังงานของความรู้สึกที่มันเป็นมาจากข้างในอ่ะเหมือนเป็น intention ว่าเราอยากที่จะปลุกฟื้นคืนชีพความสัมพันธ์นี้นะ แต่ว่าจะทำไหม อันนี้ก็ ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วกันเพราะว่าไพ่ action อ่ะยังไม่มีเนาะโอเคประมาณนี้งั้นเดี๋ยวเราไปให้ ดูซิว่าไพ่ Oracle นะคะมีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภบ้าง เพื่อนๆได้ bring love into situation เฮ้ยได้เหมือนเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษเลยก็มีความรู้สึกว่าเพื่อนๆชาวพฤษภกับชาวเมษน่ะมันมักจะมีพลังงานที่สอดคล้องกันอยู่เสมอเนาะคือไพ่อยากจะบอกว่าอะไรที่เราคิดหรือว่าความรู้สึกอะไรที่เรามีอ่ะให้เราแบบเปิดเผยออกมา คือเหมือนกับใส่ความรักลงไปในความสัมพันธ์ในสถานการณ์ซะ เพราะไม่งั้นน่ะมันก็จะเก็บจุกอยู่ในใจแล้วเนาะเขาก็จะไม่ได้รับทราบรับรู้เนาะ Daydream มันเหมือนกับตอนนี้เพื่อนๆเหมือนกับฝันกลางวันอยู่อะ <laughs> คือเขาบอกว่า you will more easily hear and receive our message if you daydream regularly. Relax and open your mind to receive without directioning your thought. Just notice any feeling, vision and idea as if you were watching a movie. This is the seed of creativity. เขาบอกว่าจังหวะนี้มันอาจจะมีบางอย่างที่อยู่ดีเพื่อนๆก็รู้สึกว่าเรานึกถึงใครบางคนหรือว่ามาอารมณ์เหมือนฝันกลางวันแต่มันก็ไม่เชิงคำว่าฝันกลางวันอย่างนั้นแต่หมายถึงว่าถ้าช่วงนี้เพื่อนๆอยู่ดีก็รู้สึกคิดถึงใครบางคนขึ้นมานั่งหนังทำงานก็คิดถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีสัญญาณบางอย่างว่าเอ้ยจริงๆแล้วคนคนนี้เขาก็ยังอยู่ในใจเรานะหรือแม้กระทั่งว่าเขากำลังคิดถึงเราอยู่นะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะติดต่อเขาไปหรือว่าเราไม่อยากที่จะเสียความสัมพันธ์นี้ไปอ่ะก็แบบอย่ามัวแต่นึกอย่ามัวแต่ฝันเนาะเราต้องดึงความรู้สึกนี้ออกมาให้มันอยู่ในความเป็นจริงให้ได้นะคะ Surrender. At times we must surrender to all before something new can enter our lives. Let go and will work out. เขาบอกว่าให้เราเหมือนกับ surrender คือปลดปล่อยแล้วก็เหมือน go with the flow ไปอะค่ะ คือเราต้องไหลไปตามสถานการณ์ คือเราอย่าฝืน เราอย่าขืน ถ้าเราชอบเรารักใครเราก็บอกเขาไป หรือถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่โอเค เราก็แค่บอกไปตามความรู้สึกนั้น แล้วก็ไม่ต้องรู้สึกเครียด ไม่ต้องกังวล ไม่ต้อง ขืน แล้วก็ไม่ต้องดึงดันที่จะทำอะคือปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติที่เรารู้สึกเลย โอเค มาเดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ Health. I will honor the physical vessel that enhance my soul. คือเหมือนที่กวางบอกนะไพ่สุขภาพอาจจะเตือนนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรู้สึกสงสัยหรือว่ารู้สึกกังวลบางอย่างในเรื่องสุขภาพของตัวเองอะให้เราไปปรึกษาคุณหมอเนาะเพราะว่าหน้าไพ่ก็ไม่ได้เด่นชัดนะว่ามันเป็นส่วนไหนแต่ว่ามันอาจจะเป็นในส่วนของที่มันเป็นส่วนสำคัญของร่างกายเราทีเนี้ยเหมือนกับภายในด้านภายในอะทีนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมันมีอาการบางอย่างที่มันมีสัญญาณบางอย่างก็ลองไปเช็คกับคุณหมอได้นะว่าเรามีอาการอะไรที่แบบน่าเป็นห่วงไหมหรือว่า มันมีอะไรที่เราแบบควรจะต้องระมัดระวังไหมอะไรเงี้ยเนาะ Passion allows your heart and soul to sing with joy ช่วงนี้เพื่อนๆรู้สึกว่าเราจะมี passion ในการทำงานหรือว่าทำสิ่งต่างๆหรือแม้กระทั่งในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนาะเพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดว่าเรารู้สึกอะไรกับใครเราอยากที่จะแสดงออกอะไรออกไปก็เต็มที่นะคะแล้วก็ว่ารู้สึกว่าช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่ เพื่อนๆจะรู้สึกว่า ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนก็ให้ทำเลยเพราะว่ามันเป็นอยู่ในช่วงของ Scorpio season เนาะความรู้สึกว่าในช่วงจังหวะนี้ทุกราศีแหละมันจะมีความรู้สึกว่าเราอยากที่จะเปลี่ยนเราอยากที่จะปรับเราอยากที่จะแก้ไขทำสิ่งใหม่ เหมือนกับเคลียร์สิ่งเก่าแล้วก็ทำสิ่งใหม่ๆเนาะโอเคนี่ก็เป็นภาพรวมนะคะพลังงานให้กับเพื่อนๆประจำสัปดาห์หน้าแล้วกวางก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ช่องกวางไว้ด้วยนะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ